ก็ สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินทุกคนวันนี้เราอยู่ที่สวนสะเดาทวายของเราอีกเช่นเคย ตอนนี้เรากำลัง ไล่ ตัดกิ่งตอนที่พร้อมส่งอยู่นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ประมาณนี้แหละนี่ งมๆเศร้าๆ <laughs> มา อ้อมมานิดนึง มันมีต่อด้วย ระวังเลยระวังเฮ้ย ตอนนี้ปัญหาใหญ่ทุกคนมันมีต่อมาเพราะมาอยู่ที่สวนสะเดา นี่ประมาณนี้จริง
พอดีพอดี
ไหน กอง นี่ นี่ มันจะออกดอกนะเนี่ยแบบนี้มันจะออกดอกนะเนี่ยเนาะ ดอกมันทั้งปี นี่ เห็นไหมนี่ดอกก็ยังมีอยู่ ติดกิ่งปะปลาย อ่ะโอเคหันมาทางนี้ ประมาณนี้ อ่ะ วันนี้ กิ่งที่ตัดลงอ่ะ มัน ยังไม่มีเจ้าของบางส่วนเนาะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะ นับแล้วก็ไปเช็คจำนวนของลูกค้าที่จองไว้ ถ้าเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะ ลง ประกาศที่หน้าเพจนะ ถ้าใครสนใจก็สอบถามสั่งซื้อมาได้สะเดาทวายทุกคนออกดอก ดอกนานดอกก่อน <laughs> ต้องบอกอย่างนี้โอเค